สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การติดตั้งชุดไร้สายนะครับของ Hikvision นะครับ แบบ 4 ตัวนะครับ ก็คือ ชุดนี้นะครับก็คือตอนนี้ก็คือผมจะสาธิตหรือว่าแนะนำก็คือแบบว่าเราตอนนี้เราติดตั้งเสร็จหมดแล้ว พร้อมที่จะใช้งานจริง ๆ นะครับ เพื่อที่จะให้มันออกจอว่าการ add เข้ายังไงนะครับโอเคครับงั้นก็มาเริ่มเลยนะครับ ก็คือ อันดับแรกครับเราก็เสียบ DV เราก็เสียบที่ NVR นะครับ อันนี้ตัวนี้เขาเรียก NVR นะครับ โอเค แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์ครับ โอเค นี่นะครับ มีสาย HDMI แล้วก็สาย LAN นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องตัวนี้ออนไลน์นะครับ กับเสียบสายแลนกับเราเตอร์เน็ตเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบ ไฟนะครับ ใส่สัญญาณไฟนะครับ เพื่อที่จะให้กล้องทำงานนะครับ โอเค เสียบทุกตัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือกล้องทำงานแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นเป็นไฟสีแดงๆก็คือตอนนี้ มันยังไม่เชื่อมต่อนะครับ ในกรณีที่มันจะขึ้นว่าจะขึ้นเป็นเชื่อมต่อ มันจะขึ้นเป็นไฟสีฟ้าๆนะครับกระพริบนะครับ จะไม่กระพริบเร็วนะครับ จะกระพริบช้าแล้วก็ดับช้าแล้วก็ครับผม เป็นลักษณะนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเราติดตั้งเสร็จนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ยังไม่โชว์นะครับ โอเคครับ แต่ละตัวเริ่มแล้วนะครับ ไฟสีแดงเริ่มดับนะครับ ต่อไปก็เป็นไฟสีน้ำเงินแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือเราจะต่อมาที่ออกที่จอนะครับ ว่ามันขึ้นจอไหมครับ โอเคมาแล้ว2ตัวครับ ตัวที่3มาแล้วครับ ตัวที่4มาครบครับ ก็คือตัวนี้จะถูก fix IP มาแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเครื่องออนไลน์แล้วเราสามารถ เปิดขึ้นแล้วมันก็จะ add อัตโนมัตินะครับผมโอเคนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นไฟสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ โอเคครับ